สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่องเสี่ยโต้งรถดำซิ่งอีกแล้วครับ วันนี้มาเจอทีเด็ดครับ พอดีได้ผ่านมาทาง นี้พอดีก็ เดี๋ยวจะแวะ ถ่ายซะหน่อย ยูทูบเบอร์หลายท่านก็ได้ถ่ายไปแล้วครับ ร้าน น้ำกระท่อมดาวนี่ครับ นี่ครับทีเด็ดเส้นสองสีครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูครับ อู้ ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังจะนอนเลย
กำลังจะนอนนะ โอ้กำลังจะนอน
อ้าวไปไหนอ่ะไปส่งของเหรอ
ไปบ้านกรวด
บ้านกวด
2 ขวด เพิ่งเปิดร้านเหรอ
ใช่เปิดได้สักพักนี่แหละ
นี่ครับทีเด็ด เส้น24ครับ
เห็นทักมาหนูอยู่ท่าใจ
โอ้โห
ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้
ไม่ได้มานานสติ๊กเกอร์เต็มร้านเลย
ร้านใหม่นะ
นะ มี อะไรเนี่ยโอ้เอี่ยวลั่นทุ่งครับ
เดี๋ยวลั่นทุ่ง
มีเอี่ยวลั่นทุ่ง
มีน้ำมีอะไร
รถดำซิ่งดินด่วนครับ ยอดมากครับ
เมื่อกี้เอาเท่าไหร่นะคะ
2มีลูกชิ้นด้วย
ชิ้นครับ
โอ้
ชิ้นข้าว กะเพราก็มี
โอ้ข้าวกะเพราก็มีครับเป็นจุดพักรถครับตรงนี้
จุดพักรถก็ได้
จุดพักรถ อู้ฝั่งนี้ก็เต็มเลยครับ มารอบที่แล้ว ยังไม่มีติ๊กเกอร์เลย มารอบนี้ติ๊กเกอร์ เต็มเลยครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ โอ้ตัวกูงก็มีครับ เคซิบัตไทยแลนด์ โอ้ มีทีมงานอะไรเนี่ยโอ้ไก่ดวน วัยรุ่นสุรินทร์ก็มีครับ วัยรุ่น24โอ้ แอลเลย นี่ครับเจ้าของร้านครับ
ค่ะ
อยู่ระหว่างแถวไหนนะร้าน
เส้น24อยู่ขาออกประโคนชัยไปนางรอง
อยู่ขาออกประโคนชัยไปนางรองครับ
เนี่ยตรงข้ามขนส่งเยื้องๆขนส่งเรา
อ๋อยังเยื้องคนส่งครับคนส่งจะอยู่ฝั่งทางขวาครับยังเยื้อง
จ้ะเยื้องๆใช่จ้า
ขาออกประโคนชัยครับ โอ้ เต็มร้านเลยติ๊กเกอร์
เต็มร้านแล้ว
เสียทัศน์ ผ่านไปเมื่อกี้แกว่ายังไม่เปิดร้าน ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ยังไม่เปิดหนูยังไม่มาร้านไง ตื่นสายหนูปิดดึกทุกวันไง
อ๋อ <laughs>
ปิดมีแต่ตี 1ตี 2ทุกวันนี้อ่ะ
โอ้ไม่ใช่อุดหนุนเจ้าแรกเลยวันนี้
ลูกค้ารำจัด
โอ้ เจ้าแรกเลยเนาะ
เปิดได้ไหม
เปิดได้หน่อยเปิดได้หน่อยเปิดให้ชิมก่อน
เพิ่มหวานนะพี่กินหวานไหม
หวานสิ
เพิ่มได้เด้อ
หวานแล้วหวานแล้วไปกลับรถรอเลย
เอาเข้าไปไหนอ่ะ
กลับรถ ไปบ้านกรวด
อ๋อนี่พี่ต้องกลับรถไปอีกเหรอ
ก็นี่กลับรถมาเนี่ย ก็อุตส่าห์ลงทุนมานี่เลยเนี่ย
โอ้ <laughs> กลับรถมาเลยบอก
ขับรถเนี่ยเลยมาเลยเนี่ย
โอ้แน่นอนจริง โอ้
<laughs>
น่ารักมาก
โอ้เขามีไอ้ที่นั่งด้วยครับ
นั่งชิว
เขามีที่นั่ง กินด้วย
สั่งหมูกระทะ
คนเยอะไหมตอนเย็น
สั่งหมูกระทะมากินนี่ก็ได้
คนเยอะไหมช่วงเย็น
เยอะไหมมันเป็นบางวันเป็นบางช่วงด้วย
ๆอ๋อเป็นบางช่วง
จ้ะแต่ถ้านั่งก็นั่งจอดยาวนานเลย
อ๋อ ส่วนมากเขาจะมาซื้อของหรือว่ามาดูแม่ค้า
ฮะซื้อของด้วยแต่ดูแม่ค้าก็เป็นอันดับแรกเลย
<laughs> อ๋อ <laughs> เห็นยูทูบเบอร์หลายคนก็ได้มาถ่ายแล้วครับร้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ผมก็เพิ่งเปิดช่องใหม่
พี่วุฒิพี่ตินก็มา
เพิ่งเปิดช่องใหม่นะเนี่ย
เหรอ
ใช่ ช่อง เสี่ยโต้งรถดัมซิ่งฝากติดตามด้วย
เห็นอยู่เห็นพี่โพสต์ลงเฟซไง
นั่นแหละ นั่นแหละ
เปิด
เพิ่งทำได้ ยังไม่ถึง2 เดือนเลยเพิ่งได้เดือนน่าจะเดือนเต็มแหละ ครับ ก็เห็นมี ดัมซิ่งดินด่วนมาด้วยวันไหนเมื่อวานก่อนนะ
เมื่อวานก่อนค่ะ
ว่าจะเข้ามาแต่วันนั้นแหละแต่ติดธุระ
มาหนูไม่รู้ตัว
โอ้มาแบบ ที่เผลอใช่ไหม
<laughs> ใช่มาแบบเผลอๆอ่ะ
โอ้ โอ้ นี่ครับเป็นจุดพักรถครับ ก็ใครผ่านมาก็แวะได้ครับนี่ <laughs> ติ๊กเกอร์เอาไปวันนั้นมันถลอกหมดแล้วเนี่ยติ๊กเกอร์เนี่ย
อันไหน
ที่เด็ด24เนี่ย
ที่พี่ได้ไปใช่ชุดแรกไหม
ไม่รู้เหมือนกันเอาไป วันนั้นไปล้างรถ
โอ้ยน่าจะเป็นชุดแรกเพราะว่าชุดแรก
แล้วมันลอกออกเลยอ่ะ
นั่นแหละชุดแรกมันไม่ดี อันนี้จะเป็นชุดหลัง
อ๋อ
มันจะเคลือบเงาดี
มีอีกไหมล่ะ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเอารอบหลังเดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้
มาทีไรก็ไม่ทัน <laughs>
ไม่พอมาติดผมทับเลยสติกเกอร์
มา อ๋อในร้านมีอะไรบ้าง
มีใบมีน้ำแล้วแต่
มีใบมีน้ำ
จ้าแล้วก็
แค่นี้
ลูกชิ้น
มีลูกชิ้นแค่นี้
อาหารจานด่วน
อ๋อ
จ้ะ
โอ้มีครบเลยนะเนี่ย
ลมหนูยังไม่ได้ลงไงปกติจะมีน้ำอัดลมขาย ด้วย ไม่มีเวลาไปตลาด
ทำที่นั่งยาวไปนู่นดิ ทำที่นั่งยาวไปนู่นอีก
ร้อนไงตอนนี้
ทำร่มไงทำร่ม ทำโต๊ะทำอะไรนั่ง
ที่ลูกค้านั่งไม่พอใช่ไหมต้องเสริม
นั่นแหละ นี่ฝั่งนี้จะไปพอได้นี่ <laughs> โอ้
รอ
ลูกค้าก็เห็นโพสต์หลายคนนะ มาไม่ได้พวก รู้จักกันนะมาเห็นโพสต์
ใช่ไหม
เยอะครับเยอะคนเข้าร้านนี้เยอะครับ
เพราะตรงนี้มันพั
เพราะเป็นทีเด็ด
กรถก็ได้ จอดแบบ
ครับ
ได้น้ำได้พักรถได้อะไรทีเดียวไง
ครับพอเป็นทีเด็ดเลยเนี่ย
กิน ใช่
เขาส่วนมากไม่ได้มาซื้อของหรอก เขามาดูนี่เขามาดูแม่ค้าเนี่ย
มาทำอะไร เธอบ้าเหรอ
<laughs> ไง
สวย
เขามาดูแม่ค้าครับ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของนะมาดูแม่ค้า
โอ้ซื้อน้ำแหละลูกค้าประจำเยอะส่วนมากซื้อน้ำ
<laughs> ครับ
ทีเด็ดทีเด็ดก็แม่ค้าด้วยแหละ
ก็ คนนี้มีน้ำดื่มของ
น้ำพี่เอียว
เกียวลั่นทุ่งครับ
จะหมดแล้วน้ำยังไม่ได้สั่งกันเลย
สั่งใหม่สิ เนี่ย มีขวดเล็กด้วยครับขวดเล็กขวดใหญ่
น่ารัก ครบจบในที่เดียว
โอ้จบในที่เดียว ครับก็
จอดพักรถแล้วก็ยิงยาวได้เลย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับแม่ค้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ